สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม The Coma ภาคที่ 1 โอเค จริงๆผมเนี่ยได้ซื้อเกมนี้มานานแล้วนะครับ เป็นเกมแนวเนื้อเรื่อง แต่ไม่มีโอกาสได้เล่นสักทีเพราะว่า น่าจะ นาน ใช่เลย และเกมนี้นะครับที่ผมชอบมากๆเลยก็คือมีภาษาไทยด้วยนะครับ นี่ แล้วก็กดเซฟไป โว้ อันนี้คือ บรรยากาศ โอเค เอาเป็นว่าเราปรับแค่ภาษาก็พอ จะเข้ามาทำไมเนี่ย มันก็ต้องเริ่มเกมใหม่อยู่แล้ว เพราะเราไม่เคยเล่น ยองโฮ ฉันชื่อยองโฮ เป็นเด็กนักเรียนมัธยมชั้น ปีที่ 4 จากโรงเรียนเซฮาวา อ๋อ อยู่ชั้นม.4 นะฮะ วันนี้เป็นวันสอบวันสุดท้ายของฉันในฐานะที่เป็นนักเรียนเกาหลี มันถือว่าเป็นวันพิพากษาเลยแหละ โอ้ ใครๆก็ต้องคิดอย่างนั้น ฉันเผลอหลับไปในขณะที่กำลังติวหนังสืออยู่ ฉันไม่แน่ใจว่าเผลอหลับไปเมื่อไหร่นะ ทุกอย่างมันค่อนข้างที่จะเลือนลาง แต่ก็ยังรู้สึกขนลุกกับสิ่งที่ฉันพบเจอ ฝันร้าย ความฝันร้ายเมื่อคืนนี้มันแปลกมาก เหมือนฉันถูกขังอยู่ในโลกที่หลอมละลาย เข้ากับตัวฉันเอง โอ้ what the fuck ฉันหวังว่าจะไม่เป็นแบบนั้นระหว่างที่สอบปลายภาคนะ ใช่ แต่ผมไม่ค่อยสนใจหรอก เพราะว่าผมไม่ได้อ่านหนังสือเท่าไหร่ ปลายภาค จะบอกว่ากลางภาคก็ด้วย แต่ช่างเหอะ ปัญหาก็คือว่าฉันตื่นสาย ทำไมฉันไม่ได้ยินเสียงนาฬิกาปลุกนะ โอ้ย ปกติกูเลยอันเนี้ย ไม่อยากเชื่อเลยว่าฉันตื่นสายอะ กดตัว E ฉันต้องรีบไปแล้ว ฉันควรจะเข้าห้องเรียนก่อนเวลาสอบจะเริ่มขึ้น กูเป็นอย่างนั้นตลอดอะ โอเค กดชิปเพื่อวิ่ง โอเค โอเคครับ อ๋อ มี stamina โอเค ตัว V เหมือนจะ สมมติว่าถ้าเราเดินไม่เจอ quest ก็กดตัว V เพื่อหา quest อย่างเงี้ยเหรอ ไม่ค่อยแน่ใจนะ กดตัว V หยอ โว้ นั่นใครเนี่ย โอ้แม่เจ้า เธอกำลังมองเราอยู่ อะไรเก๊กหล่อเข้าไว้ยังโห นี่ ไอ้เช่นนี่ขี้มอนะ เยซอน เฮ้ย ทำไมมือเยซอนเพิ่งพันแผลมา รถล้มหรือเปล่า ไปชื่อเจ๋งดีนะ เยซอน หืม ชื่อน่ารักดีนะ เยซอน ไอ้เชี่ยนี่มัน ไม่ใช่ชุดนักเรียนเรานี่นะ เธอมาจากโรงเรียนอื่นงั้นเหรอ เธอมาสายนะ ยองโฮตอบ อะไรนะ เธอมาสายรีบไปซะ ไม่งั้นเธอจะมีปัญหาได้นะ มันเป็นผู้หญิงจากโรงเรียนอื่นไว้ บ้าจริง ใจเย็นไว้สิยองโฮ ป้ายชื่อเจ๋งดีนะงั้นเหรอ ใช่ เป็นการทักที่โคตรเห่ย ไปละ ขอคุยอีกสักรอบ นี่ <laughs> เอ๊ะนี่มันจะขอเบอร์เขาเหรอ The fuck <laughs> โดนปฏิเสธมาจนได้ โย เซโฮ รถพยาบาลนี่มันทำอะไรอย่างนั้นเหรอ แล้วคนที่อยู่ในรถพยาบาลนั่นใคร ยองโฮตอบ ชายคนนั้นชื่อว่าเซโฮ นะ เซโฮ กูจะลืมชื่ออีกไหมเนี่ย เพื่อนเอ้ย แทฮุนจากห้อง 1B พยายามที่ฆ่าตัวตายเมื่อคืน ชิบหายละ มันน่ากลัวมาก ว่าแต่การสอบเริ่มขึ้นหรือยัง อ๋อ เหมือนจะยกเลิกนะครับ เพราะว่าอาจารย์เขากำลัง มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอะ มันต้องหยุดไว้ก่อนนะ จริง มันคงจะสงบสุขน่าดูเลยแหละนะ ที่ไม่มียองกิวอยู่ ยองกิวคือใครอีกวะเนี่ยไอ้เหี้ย ฉันคิดว่าเจ้าหน้าที่รปภ.กำลังจะประกาศอะไรบางอย่าง โปรดทราบในเวลานี้การสอบปลายภาคกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วกรุณากลับไปที่ กลับไปประจำห้องที่ตัวเองสอบ อย่างนั้นนะ โอ้ไม่ว่ายังไงพวกเขาก็จะให้พวกเราสอบอยู่ดี ในขณะที่ไม่มีใคร บางคนพยายามฆ่าตัวตายเนี่ยนะ ที่มีดิ ไปกันเถอะเพื่อน ยังไงนายก็รู้ดีแล้วแหละ ถึงจะไม่มีใครตาย ก็ตาม อุ๊ยโทษที หลุดปากไป The fuck that shit ไปเตรียมสอบกันดีกว่า พวกเรามีเวลาไม่มากนะ รีบไปกันเถอะ เฮ้ย เดี๋ยวสำรวจก่อน อาจจะเป็นเพราะว่าเครียดมาก กดตัววีอะ หรือว่าต้องใช้เมาส์คลิก แล้วมันเดินขึ้นไปยังไงเอ่ย แปลว่า double click ไม่ใช่ มันต้องทำยังไงวะเนี่ย นี่อะไรเนี่ย นี่เป็นจี้ห้อยคอที่ตกอยู่บนพื้นหน้าประตูของโรงเรียน เอ๊ะ ของจารย์ทรงนี่นะ ฉันจำมันได้ ฉันมั่นใจว่าเธอต้องประหลาดใจแน่ๆว่าฉันเจอมัน ตบฟักแล้วมันมาทำตกอยู่ตรงนี้ อ๋อ อาจจะมาส่งเด็กนักเรียน ช่างแม่งดิ ทางเดินเต็มไปด้วยคนที่พูดเรื่องเหตุการณ์ที่ผ่านมา ห้องเรียนของฉันคือห้อง 1E อยู่ที่ชั้น2 ต้องรีบแล้ว โอ้ยมายองกิว จำได้เลยตอนที่ดูพี่เอกเล่นอะไอเนี่ย ตัวแสบเลย ชอบแกล้งเพื่อน หนูหูนะเจ้าหนูมานี่สิ มายองกิว ได้สิกูจะบวกกับมึงเองไอสัตว์ เนี่ยมันเป็นอันธพาลฮะไอ้ก็คุยกันทะเลาะปกติอะไรเนี่ย โอ้โหหุบปากแล้วฟังฉันนะมายองกิวพูด ฉันว่าเป็นความคิดที่น่าอดสูมากเลยนะ ถ้าจะมีใครหาว่าฉันเป็นต้นเหตุที่ทำให้แทฮุนเพื่อนรักของฉันเป็นแบบนี้นะดังนั้นแล้วแกอย่าพูดอะไรดีกว่า จะบอกว่าคนที่อยู่ในรถพยาบาลเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ กับมายองกิว โอ้ชิบหายละ ออกไปห่างจากเด็กของฉันนะถ้าเกิดว่ามีใครรู้ว่าเด็กของฉันไปไหนมาไหนกับคนงี่เง่าแบบแกสถานะทางสังคมของพวกเราจะแย่นะ เด็กของฉันอยู่ฐานะดอนสูงเหมือนกับฉันนะ The fuck that shit ไอ้นักเลงอย่างมึงเนี่ยนะ ฐานะดอนสูง เข้าใจแล้วใช่ไหมเอาล่ะตอนนี้อย่ามาให้ฉันเห็นหน้าอีกนะฉันรังเกียจ กูไม่อยากเอ้ามึงเป็นคนเรียกกูมาดู สัตว์เปียงเลย มึงเป็นคนเรียกกูมาแท้ๆไอ้เปรต ห้องสอบไม่สิเราต้องรีบไปห้องสอบ กูจะแวะคุยกับทุกคนได้ไงบ้าเอ้ย 1E ใช่ห้องนี้ กำลังสืบสวนพื้นที่นี้อยู่ พวกนายกำลังพูดเรื่องอะไรกันเนี่ยให้ฉันเข้าไปนะฉันสายแล้ว สายเลยยะ มองรอบๆสิเพื่อนเหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดขึ้นทั่วโรงเรียนโกลาหลไปหมดแล้ว จากที่พวกเรากำลังตรวจสอบพวกเราเชื่อว่าประตูนี้เชื่อมโยงกับคดีด้วยเหตุผลอย่างแน่นอนพวกเราไม่ต้องการให้นายทำลายที่เกิดเหตุนะไปใช้ประตูหน้าซะ What the fuck ประตูหน้า ให้ยองโฮโอ้โห เจนี่ก็แจ่มเหมือนกันนะ เอ้ยโทษครับ <coughs> ต่อ เราจะเสียสมาธิไม่ได้ The fuck that shit อรุณสวัสดิ์ครับอาจารย์ส้ม แหมเด็ดทีเดียวเชียว โอ้ยคิดอะไรเนี่ย นี่ยองโฮ อ๋อผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าอาจารย์ทรงเป็นอาจารย์ประจำชั้นของฉันเองทุกคนในโรงเรียน เซฮาวาอ๋อชื่อโรงเรียนชื่อเซฮาวา คิดว่าเธอเป็นไอดอลเกาหลี ก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะฉันก็เห็นด้วยเหมือนกันฉันก็เป็นแฟนคลับตัวยงของเธอแหละ <laughs> The fuck อาจารย์มักจะให้กำลังใจฉันเสมอ เธอสบายดีหรือเปล่าดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะอาจารย์สองพูด จริงเหรอครับผมว่าผมก็สบายดีนะ อาจจะเป็นเพราะ ผมตกใจเกี่ยวกับเรื่องแทฮุนอยู่ก็ได้ครับ ฉันเข้าใจแล้วแย่เลยนะเนี่ย ฉันได้ยินว่าแทฮุนเครียดเรื่องสอบ The fuck โอ้มีช้อยด้วย เธอไม่รู้เรื่องนี้ ไม่บอกอะไร การเป็นเด็กนี้นี่มันยากจังเลยนะแรงกดดันมันสูงมากๆทำไมเราต้องฟ้องครูด้วยวะปัญหาเนี้ยเราจะต้องจัดการด้วยตัวเราเองสิ เพราะมันเกิดกับตัวเรา แต่ถ้าเป็นชีวิตจริงกูคงไม่บอกอาจารย์หรอก เป็นกูกูต่อยละ ไม่ต้องรู้สึกกังวลขนาดนั้นหรอกยงโฮ ไปรอที่โต๊ะของครูหลังสอบเสร็จนะพวกเราจะคุยกันเรื่องเกรดของเธอครูมั่นใจว่าจะหาวิธีทำให้เกรดของเธอดีขึ้น <laughs> เฮียมันกูในชีวิตจริงอะ ได้ครับโอเคไว้เจอกัน เดี๋ยวผมตามไปโอเคน่าจะเข้าห้องแล้ว เตรียมสอบ ที่ห้อยคอก็ลืมให้อาจารย์ โต๊ะเราอยู่ตรงนี้สินะ เอาล่ะนักเรียนทุกคนเตรียมตัวกันพร้อมแล้วใช่ไหมวันนี้เป็นวันสอบวันสุดท้ายแล้วนะขอให้โชคดี เสียงกูมันแย่มาก ยองโฮ โอ้ไม่ถึงเวลาแล้วงั้นเหรอ ฉันจำสิ่งที่ฉันอ่านเมื่อวานไม่ได้เลย แย่แล้วเหมือนกูเลย ดูกระดาษสอบนี่สิ เหมือนสิ่งที่ฉันอ่านที่สอบมันคนละเรื่องกันเลยนะ ฉันจำอะไรพวกนี้ไม่ได้เลย นอกจากกูจะจำอะไรไม่ได้แล้วกูยังฟุบนอนด้วยนะชีวิตจริงอะแค่นั้น การอ่านหนังสือโต้รุ่งไม่ใช่ความคิด <laughs> ฉันต้องตื่นฉันต้องแก้โจทย์ ไม่นะถ้ามึงหลับมึงอาจจะไปตื่นอีกโลกนึงก็ได้นะอาจจะแบบเกิดเป็นผู้กล้าอะไรเงี้ย นั่นไง ชิบหายแล้วใช่ชิบหาย นี่ไงล่ะ อะไรเนี่ยนี่ฉันเผลอหลับไปนานแค่ไหนเนี่ย ประเด็นคือมึงตื่นมาที่ไหนเนี่ยตอนเนี้ย ทำไมไม่มีใครปลุกฉันเลยล่ะ มึงอยู่ในภวังค์ครับน้อง ฉันพลาดนัดสำคัญกับอาจารย์ทรงด้วยฉันเป็นอะไรกันแน่เนี่ย ฉันมองอะไรไม่เห็นเลยเออใช่เกือบลืมไปว่าฉันเก็บไฟฉายไว้ใต้โต๊ะพอดี มีกระดาษโน้ตแปลกๆอยู่บนโต๊ะของฉันด้วยสำหรับ มีกระดาษ โต๊ะของฉัน โต๊ะของฉัน กันว่าจะเปิดแอร์เด็ดขาด แปลว่าไม่เกี่ยว นี่ไงก็โต๊ะของตอนเราเอง ทำไม เหมือนเปิดไม่ได้ ชื่อของนักเรียนในห้องของฉันทั้งหมดถูกเขียนอยู่กระดานหน้าห้อง ยกเว้นชื่อฉัน เฮ้ย ที่นี่มันเงียบมากๆเลย โอ้ อาจารย์ แม่ อาจารย์มาทำอะไรดึกๆดื่นๆอย่างเงี้ยนะ <coughs> อย่างงี้ก็ต้อง <coughs> เฮ้ย คราบเลือดที่ปากแถมดวงตาสีขาวเนี่ยมันแปลกๆนะไอ้เหี้ย ขอโทษที่ผมไม่ได้ไปตามนัดครับ ผมงี่เง่ามากเลย ทุกอย่างปกติดีใช่ไหมครับ อาจารย์ดูซีดๆนะ ใช่ ไอสัตว์ ใช่เลยจ้ะ ทุกอย่างปกติดี ทำไมเธอถึงไม่มาใกล้ๆฉันล่ะจ๊ะ The fuck that shit ชิบหายแล้ว โอ้ ได้โอกาสแล้วไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันจะโชคดีขนาดนี้ ทุยไอ้เหี้ย ยองโฮมึงคิดอะไรอยู่เนี่ย ชิบหายแล้ว มานี่ ประตูเปิดไม่ออก หวยแล้วไง พระเจ้าช่วยมีบางอย่างขวางทางอยู่ต้องรีบเข้าไปในห้องน้ำ โอ้โห อาจารย์ทรงเป็นไรวะเนี่ย โอ้ shit เธอไปแล้วเหรอ ยองโฮพูด ไอสัตว์แล้วใครจะกล้าออกไป พ่อมึงอะ ถ้ากูกดออกไปแล้วจะเอ๋ขึ้นมาเนี่ยปิดเกมเลยนะ จบ part ที่1เลยนะ บอกเลย นี่มันอะไรกันแน่เนี่ย กดย่อตัว S เหรอ อาจารย์ อาจารย์เอ อาจารย์เอตัวเอง อาจารย์เออาจารย์เออาจารย์เอ ทำไมเนี่ย ห้องน้ำหญิงเราเข้าไม่ได้ คุณมาช่วยเมื่อกี้มันคัตเตอร์เปื้อนเลือดใช่ไหมนะ อาจารย์ดูป่วยๆนะ เหมือนปีศาจสาวที่แสนยั่วยวนพ่อมึงอะ มึงจะบ้าหรือไงเนี่ย เขากำลังจะไล่ฆ่ามึง มันจะเป็นแบบนี้ไปได้นะ ฉันฝันไปงั้นเหรอ หยิกตัวเอง โอ้โห ตอนนี้ยองโฮกำลังจะโทรหาตำรวจ กด M เพื่อดูมินิแมป โอเค AD เปลี่ยนทิศทาง กดตัว M อีกรอบหนึ่ง บางทีอาจจะมีทางออกอยู่ที่ตึกหลัก ฉันไปที่นั่นได้โดยผ่านทางโรงอาหารที่ชั้น3 What? แล้วทางออกมันไปอยู่ชั้น3ได้ยังไง กูไม่เข้าใจ ตอนนี้เราอยู่ชั้น3ทางออกมันก็ต้องอยู่ข้างล่างดิ แต่โรงอาหารอยู่ขวามือ ไป โอเค เปลี่ยนเพลงแล้ว ค่อยใจชื้นขึ้นมาหน่อย โอ้ ตู้เย็นสามารถซื้อของที่แบบเหมือนของกินอะไรเงี้ย โอ้ ผมเพิ่งเห็นฮะ ซ้ายบนเรามีหัวใจ อุ๊ย เฉียดตกใจหมด เยซอนเหรอ เฮ้ย นั่นเธอนี่นะ จำฉันได้หรือเปล่า นายยังมีชีวิตอยู่อีกเหรอเนี่ย น่าสนใจ เกือบไปแล้วไหมล่ะ อาจารย์ทรงเพิ่งโจมตีฉันด้วยใบมีดคัตเตอร์ ฉันเกือบถูกฆ่าตายเนี่ย พวกเราต้องออกจากที่นี่นะ ว่าแต่เธอทำอะไรที่นี่เหรอ ใจเย็นไว้ตกใจไปก็ทำนายถูกฆ่าได้ง่ายขึ้น ฉันจะไปเย็นลงได้ไง ได้ยินฉันพูดหรือเปล่าเนี่ย ตอนนี้คุยกันเรื่องอาจารย์ทรงที่ไล่ฆ่า อ๋อ จริง มันอยู่ใน ตอนนี้มันเชื่อมต่อกับโลกแห่งการตื่นของนายก็คือ มันเข้ามาอยู่ในภวังค์นะ น่าจะเป็นอย่างนั้น ลองหากุญแจที่ไว้สำหรับเข้าและออกสถานที่แห่งนี้ดูสิ สถานที่มืดมิดเหรอ กุญแจเหรอ เธอรู้บ้างหรือเปล่า เธอพูดอะไรออกมา เธอทำฉันมึนเลยนะเนี่ย โอเค แต่นั่นไม่ใช่อาจารย์ใช่ไหม เจ้าตัวนั้นไม่ใช่อาจารย์ทรงนั่นไง กูว่าแล้ว อาจารย์ของนายจะเชื่อมโยงบางอย่างกับความจริงของปริศนานี้ก็ได้ ทำไมไม่ลองไปตรวจสอบที่โต๊ะทำงานของเธอล่ะ เอาอีกแล้ว ฉันพบกระดาษโน้ตที่บอกว่านักเรียนห้อง 1A ขโมยกุญแจประตูทางเข้าไปไว้ ที่ห้องโรงเรียนของเขา แถมกระดาษโน้ตแผ่นนี้ยังมีรหัสที่ใช้ในการเปิดประตูของเขา เขียนอยู่ด้วยนะ 1A โรงอาหารไม่ใช่ที่ปลอดภัยเดินสบายๆ เดี๋ยวสิ เธอรู้จักเส้นทางที่นี่ได้ยังไงเนี่ย ก็กูเพิ่งได้แผนที่มา ไม่ค่อยเข้าใจแฮะ กดตัว E มันล็อกแน่นมาก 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 กูจะกดซ้ำเพื่อ ห้อง 1A ข้างล่าง โอเค ไปกันเลย ฉันไม่สนใจเธอแล้วนะ เยซอน กลับสู่ฝันร้าย แม่งเอ้ย โอ้ย กูไม่กล้าเดินมั่วเท่าไหร่เลยวะเฮีย ถ้าอาจารย์ส่งมาเนี่ยกูจะทำไงเนี่ย สัตว์ ปลดล็อก อ๋อ ตอนนี้อยู่ห้อง 1A จัดไป โว้ บันทึกการผจญภัยของคุณ กด E เพื่อเซฟ ใช่ เยี่ยมไปเลย แบบนี้นี่เอง โอ้ยน่ะมันเปล่งประกายตรงเนี้ย แล้วมันจะหยิบของยังไงเนี่ย โอ้ what มันได้ทำอะไรวะเนี่ย ฉันต้องไปที่ห้อง 1A และตามหากุญแจเพื่อปลดล็อกประตูจากโรงอาหารเข้าสู่ตึกหลัก กุญแจ ก็ที่นี่ก็คือห้อง 1A ไม่ใช่เหรอ เราก็เซฟแล้วด้วยนะ อะไรวะเนี่ย ทำไม เหมือนกับว่าใครบางคนเตะกำแพงนี้อย่างหนัก ด้วยรองเท้าเปื้อนเลือด เอะหา อาจารย์ทรงแน่เลย หุย ประตูทางออกล็อก ไม่มีประโยชน์มันไม่สะเทือนเลย นักเรียนทุกคนโปรดทราบกันนะว่าเสียงอ๋ออันนี้โพยเฉยๆไม่มีอะไร ประเด็นก็คือกู เนี่ยคือห้อง 1A ใช่ไหม ทำไมถึงไม่ขึ้นภารกิจวะ เนี่ยไอ้ที่วิบวับวิบวับเนี่ยคือใช่แน่นอนอะ ว่าแต่มันกดยังไงวะ What the fuck มันกดเอาของยังไงวะเนี่ย เพื่อปลดล็อกประตู โอ้ shit มาถูกชั้นแล้วเว้ยแค่แบบ มันเก็บของยังไงแค่นั้นแหละ บ้าจริงๆเก็บของยังไงวะ อ๋อโอ้ อันนี้มีการกิ้งด้วยแบบกิ้งหลบอาจารย์อย่างนี้เหรอ ว้าว กด W เพื่อกิ้งหลบอาจารย์ What the fuck ฉันต้องไปที่ห้อง 1A และตามหากุญแจเพื่อปลดล็อกประตูจากโรงอาหารที่จะเข้าสู่ตึกหลัก จะต้องมีทางออกที่ไม่ได้ล็อกอยู่แน่นอน จะต้องมีทางออกที่ไม่ได้ล็อกอยู่แน่นอน ทางออกที่ไม่ได้ล็อกอยู่แน่นอน ไอ้หาก็กูไปดูมาหมดแล้วอะ ทางออกที่ไม่ได้ล็อกอยู่แน่นอน ฉันเปิดไม่ออก อันนี้ก็เป็นโพยเฉยอะ มันจะให้เช็คอะไรนักหนาวะเนี่ย มันล็อกแน่นมาก ในห้องก็ไม่เห็นมีอะไรนะ นี่กล่องหนังสือของมยองกิว มันแบบ โอ้ยว่าแต่มันเก็บของยังไงวะเนี่ย โอ้ย what the hell เฮ้ย ต้องทำยังไงเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะท่านผู้ชม คำแนะนำ เฮ้ย มีไฟฉายด้วยเหรอ ไฟฉายกด F ไหนลองดูสิ ว้าว แล้วก็ไม่บอก ตั้ง เอ้ย เมื่อกี้มีให้หยิบของด้วย กด E ฉันพบบันทึก บันทึกอะไรก็ไม่รู้อะฉันเจอไอเทมกุญแจตึกหลักแล้ว โอ้โห ง่ายๆอย่างนี้นี่เอง แล้วก็ไม่บอกกัน โอเค โรงอาหารชั้น3โอ้ย เหี้ยเอ้ย ตกใจหมดพ่อมึงอะ แล้วมึงมาทำอะไรตอนนี้วะ เซโฮ พระเจ้าช่วยนายไม่เป็นไรใช่ไหม เราต้องออกจากที่นี่นะ ที่นี่มันบ้าไปแล้ว ใช่ กูเห็นด้วยไอ้สัตว์ นายเพี้ยนไปแล้วหรือไง อย่าหลอกฉันเลยนะ นายเป็นสัตว์เลี้ยงของอาจารย์นะ ทำไมอาจารย์ถึงต้องพยายามจะฆ่านายด้วยล่ะ มึงไม่รู้เรื่องอะไรไอ้อ้วนมึง ฟังนะ ถ้าที่นายพูดเป็นความจริง งั้นไปหาเจ้าหน้าที่รปภกัน เอออย่า เสียงไอ้โอมลอยขึ้นมาเลย อย่า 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 พวกเราควรจะอยู่ด้วยกันนะ แล้วไอ้คำที่พูดคนเลยนั่น คือเหยชะมัดญาติ เขาไปซะแล้ว เขาจะให้ฉันนั่งรออยู่ที่นี่ด้วยนะ แม่งเอ้ย แล้วใครจะไปรอวะ มึงบ้าเปล่าเนี่ย ไปที่ตึกหลักเลย เอาจริงดิ แต่เราก็ไม่อยากจะทิ้งเพื่อน บ้าเอ้ย กูก็ไม่อยากทิ้งมันไว้ แต่ว่า ไปก็ไป อุ้ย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  เฮียอาจารย์ The fuck อาจารย์ อาจารย์ไล่มาแล้ว บ้าปะเนี่ย โอ้ชิบหายแล้วอาจารย์ มันเปิดไม่ออก Why? Why? What the fuck? โอ้โห shit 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 โอ้ โว้ What?